ดึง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 ปลงปลงปลงปงชิงดึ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 งปลงปลงปลงปงชิว้าย
อยู่กับแม่ค่ะ
ตะอ่าเกี่ยวเอาไงนะขึ้นตะเอะ one two three จ้ะเอาดึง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 ตึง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 ชิไงดึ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 งตึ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 งชิไว้ปรบมือสวัสดีครับสวัสดีครับจะไปซื้อยังดึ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 งตึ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 ง
กินอะไรคะ
ดึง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 ตึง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 เฮ้ยดึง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 ตึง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 ปะตึงตึงตึงปะตึงตึงตึงปะตึงตึงตึงปะตึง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 
ไปเด้อ
ลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่ครับดึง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 ตึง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 ชีไม่ได้
ไปด้วยไหม
มันอยากได้หรอวะลูก
ไปด้วยไหมคะ
ไปด้วย
เอาแป้งไว้
แม่รอแม่รออยู่กับน้องนะ
แป้งไว้ไม่ต้องไป
พี่ตาแม่รอกับน้องนะคะชื่อของมาฝากแม่ด้วยนะคะบอบอเอาบอบอพี่ลิตะไปซะแล้วพี่ลิตะไปซะแล้วพี่ลิตะไปไหนอะพี่ลิตะไปไหนอะอืมชุบนี่ครับผมพี่ลิตะไปซื้อของครับไปไหนอุ้ยน้องมาหมาน้องมาหมาเหรออืมรักที่สุดอืมรักที่สุดรักที่สุดว้าย อืม อืม สมคิด เรียกสมคิดสิ สมคิด สมคิด อืม ครับผม อะไร อะไรครับ อะไรครับผม ดึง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  เอ้า จะไปหาสมคิดเหรอ ไปไปหาสมคิดเหรอ โอ้โห มึงพี่น้องสัญญาแล้วลูกคอย ไปนะ ไปนะ อุ้ยจะเดินแล้ว จะเดินแล้ว อ๋อเบิ่ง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  โอเคนะ